สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อนายฮ้อยคุณแม่นายฮ้อยนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยา ก็ได้มาถ่ายบรรยากาศ สนามควายอยู่ที่ตลาดบ้านหนองแกหรือตลาดชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ สิเห็นแหน่บ่เห็นแหน่ครับมื้อนี้คุณพ่อนายฮ้อยคุณแม่นายฮ้อยก็หลายครับ คนมาซื้อก็หลายคนขายก็หลายครับก็สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ค่อยได้พบได้พ้อกัน วันนี้บ่าวสุริยาก็มาหาพี่หาน้อง มีควายหลายครับนี่เอาเห็นบ่เอร้อยเอ็ดก็มาหรือหลายๆผู้หลายๆคนนะครับ ทุกผู้ทุกคนได้นำควายเถิกควายผู้ควายแม่นะครับ มาตลาดนะครับเพื่อที่จะมา ซื้อมาขายมาจำหน่ายนะครับ คุณพ่อนายฮ้อยคุณแม่นายฮ้อยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่า คนหลายนะครับนี่ตอนเช้าตรู่หกนาฬิกาครึ่งถึงเจ็ดนาฬิกานี่คนหลายคักครับผม หลายคักครับนี่ นี่เอร้อยเอ็ดก็ได้ควายมาครับควายผู้ อืมพร้อมกับควายตัวใหญ่ๆสูงๆ มื้อนี้รู้สึกว่าพี่น้องมาหลายคนครับ ควายก็หลายคนก็หลายคุณพ่อนายฮ้อยคุณแม่นายฮ้อย ส่วนมากคนมาซื้อก็หลายครับกำลังซื้อกำลังขายดีครับช่วงระยะนี้ การซื้อการขายรู้สึกว่าครึกครื้นครับ ราคาก็บ่ค่อยสูงนะครับควาย ราคาก็พอซื้อได้พอจับพอบาย อ่าพอเอาไปได้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่น้องจะ นี่ควายตัวนี้งามๆครับพี่น้องอยากได้ควายอ่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเอาไปเลี้ยงกินหญ้า อืมช่วงระยะนี้หน้าดำไร่ดำนาครับพี่น้อง หน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิบ่ค่อยมีหม้องล่ามแต่ว่าพี่น้องมาซื้อควายหน้านี้หรือว่ามาเข้ามาสนามเอาควายไปเลี้ยงราคาบ่สูงครับ ราคาแตะต้องได้จับบายได้ครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ นี่ครับควายน้อยก็มีควายใหญ่ก็มี เว้าเรื่องราคาควายช่วงระยะนี้ก็ควายสายพันธุ์ดีควายงามนี่ก็ราคาก็อยู่โตอยู่นะครับอยู่โตอยู่ อ่าแต่ว่าคันควายงามแหน่บ่งามแหน่ พอซื้อได้พอบายได้ นี่ครับรถกำลังนำเข้ามานะครับนี่บรรยากาศ นี่ครับคนหลายๆครับคือนายฮ้อยนายห้างนายห้างทางเวียดนะครับเวียดนาม อ่าเวียดนาม แล่นมาจับมาจองมาเบิ่งครับ มาต่อรองราคาอยู่ข้างรถครับ ธรรมดาเพิ่นก็บ่อยากให้ขึ้นไป ปีนรถอยู่หน้าถนนเนาะครับอันนี้เพิ่นก็เลยอ่า มาเกาะอยู่ข้างรถมาจับมาบายมาต่อรองราคาควายสายเนื้อครับ ควายสายเนื้อ ควายเถิกควายผู้ครับคันพี่น้องมีควายเถิกควายผู้พี่น้องก็เอาเข้าไปสนามนะครับนายฮ้อยทางเวียดนี่เพิ่นขนเงินมาหลายครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อครับมื้อนี้เด้อ บ่าวสุริยาก็บ่ได้เปิดราคานะครับให้ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับมีนายฮ้อยนายห้างหลาย เอาจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อ่าอย่าลืมอย่าฟ้าวลืมบ่าวสุริยาเด้อครับเด้อ มีหยังบ่าวสุริยาก็สิได้มาลงให้เบิ่งครับ ในจังหวะโอกาสดีเดี๋ยวบ่าวสุริยาก็สิมาถ่ายเบิ่งนะครับผมหวัดดีครับ